เพิ่นสิให้ซุงวดบ่บอกเลาสิให้ซุงวด
ให้เขาสวด
แม่น
โอ้ปานนั้นเลยบ่เจ้นุช
แม่น ขอเลาไว้แล้วเลาให้เขาซุงวดแล้ว
โอ้
หึ
โห
ขอไว้คักแล้วบ่
ขอไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้มั่นใจเลย
มั่นใจเลย
สะ
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้เรามาร่วมแสดงความดีใจกับเจนุชนะครับผม ที่ฝันว่ามีคน เอ่อเอาทองมากองไว้ เต็มหน้าบ้านเลยนะครับอันนี้เป็นความฝันของ แฟนฝรั่งนะครับผมครับวันนี้มีต่องวดนะครับสำหรับแนวทางของเจนุชนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเราจะมาสอบถามแนวทางจากเจนุชนะครับว่างวดประจำวันที่หนึ่งธันวา ต่องวดจะมีตัวไหนนะครับต่องวดแล้วนะครับต่องวดก่อนใครเลยนะครับเจนุชว่า นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะโอ้ยแฟนฝรั่งได้คักเนาะเจนุชเนาะ
ได้คักอยู่
ป๊าดเขาทึ่งสูตรเขาทึ่งความฝัน อัน เพิ่นได้หลายบ่เจนุช
หนึ่งหนึ่งหนึ่งล้าน
ป๊าดเจนุชถือน้ำเพิ่นบ่ค่ะ
โอ้เอาต้นความฝันจากขวาง
เจ้าฝันอันยังก็สี่สี่ศูนย์บ่
เออ
โอ้ยแต่บ่ใส่หกเนาะ
โอ้ ย
แล้วทำไมทองไม่ใส่ล่ะครับผมเจอผีนี่
ยาน
ว่าย่านผี
ใจเอาผ้ามาโซ่เนี่ย
เอาโซ่ผ้าก่อนบ่
โจบ้าอีกแล้ว
อันเขามาเคาะกระจกเจ้าบ่
พักนี้ก็ยังระแวงอยู่
โอ้ยเข้าไปอันหายาเนาะมื้อนั้นเนาะ
มื้อพักนี้ยังระแวง
เป็นจังไดเพิ่นมาเคาะกระจกเจ้ามื้อนั้นหมา
เออ
อ่า
หอนเลยติ
มันมีแม่แปลกๆเลยนะ
อืมมาเคาะอันหน้าต่างมาแบบว่าเขย่าหรือว่ามันสิมาดึงหน้าต่างบ่
ดึงหน้าต่าง
อืม หมาก็หอน
แต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้ก็มันก็มื้อนี้ก็แปลกอยู่เดะมื้อนี้
เป็นจังได
มันเป็นแปลกๆไหมคะ
เจ้าเจออีกบ่มื้อนี้
มื้อนี้ก็เจออยู่
โอ้ยอยู่ผู้เดียวจะเจอดีเลยนี่ มื้อนี้ก็อยู่บ้านผู้เดียวเนาะ เจอหยังค่ะมื้อนี้เอ้ายับกล้องขึ้นให้
เสียงคนจักเสียงผู้ใดดอก
ฮะ
เสียงผู้ใดดอก
เสียงแบบใด
ฮ้อง
ห้องว่าจัง
โอ้ยโอ้ยอยู่โอ้ยว่าซั่นเอ้า
เอ้า
โอ้ยว่าซั่นเอ้าคือว่าจั่งซั้นเนี่ยว่า
ห้องอยู่ไส
เสียงผู้ใด
ห้องโอ้ยน่ะ
อยู่แถวนี้แหละ
ข้างบ้านเนี่ย
แม่น
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เจ้าอยู่ผู้เดียวเนี่ย
สัก แม่นสักพักหนึ่งคือจั่ง อยู่บ้านเพิ่นนั่นล่ะ
อือ
อยู่บ้าน
ทางเทิงน่ะ
แม่นข้างเทิงนั่นล่ะ
บ้านญาติกันน่ะ
แม่นบัดนี้เสียงคือจั่งอั่น ซ่อมรถต่อมต่อมต่อมอยู่ตีตีเหล็กแหม
อืม เออ
ตีเหล็กสองเที่ย
ตั้มตั้มเลยตีเสียงตีเหล็ก
อา แม่น
เจ้าย่างไปเบิ่งบ่
ก็เลยย่างก็เลยย่างออกไปไปเบิ่งข้างหลังเอ๊ะคือบ่มีคนนะผู้ใดสิมาตีเหล็กอยู่นี่ว่า
เขาบ่อยู่เฮียนกันเขาไปเกี่ยวข้าวแม่นบ่
บ่มีไผว่าคน อ่าบ่มีไผว่าคนอยู่ผู้เดียว
ตีเหล็กอ่ะ
ตีเหล็กเออ
เจ้าย่างไปเบิ่งคักแล้ว
เออตีเหล็กมันบ่มีคนบัดนี้เอ้าบ่มีคน
มาหยอกเจ้าดีแท้เจ้
ก็เลยว่ามันบ่มีคนเอ้าว่ะมันแม่นแล้วเด้อว่ะ
อืมคือว่าอั่นโซนนี่แต่กี้มันมันใกล้วัดเนาะมันติดกับวัดเลยบ่ค่ะพี่
แม่น ที่มันตีกับบัด
แต่กี้นั่นเป็นปราสาทเก่า
เป็นป่าช้าเก่า
บัดนี้เขาเฮ็ดจั่งใดแต่กี้เขาเผาหรือว่าเขาฝังฮะ
ฝัง ฝังนำ
ฝังนำ
แถวนี้ก็แม่นหมดตั่วนี่
แถวเจ้าทางเฮียนเนี่ย
แถวนี้ก็เออแถวนี้ก็
ก็ว่าอยู
เขาฝังหมดเด็กน้อยห่ลายฝัง
เด็กน้อยหลาย
เด็กน้อยฝังแถวนี้
เด็กน้อยจะฟังแถวนี้
แม่น
อืมเดี๋ยวนี้เป็นบ้านคนหมดแล้วเนาะเป็นนาคนแต่ว่าก็ติดวัดคือเก่า
เอิ้นเป็นบ้านคนแล้วเพิ่นก็ ตีว่าคือเก่าแต่ว่าเพิ่นก็ปะเพิ่นก็บ่นั่นดอกว่าเพิ่น
เอฟ ซี เพิ่นแนะนำเขามาว่าให้เจ้นุชไปใส่บาตรหยาดน้ำมันให้เขาในเด้อว่าซั่น
สงสัยแม่นอยู่ดอก
อืมเจ้าซื้อได้เด้
เพิ่นอยากได้ อาเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากได้ส่วนบุญนำเราล่ะ
อุ้ยมาตีเหล็กใส่เจ้า
อา
กังเว็ดแสกๆเนี่ย
แม่น
บังแก๊กหมู่
โอ๊ยเบิ่งบ่ายบ่ายนี่ล่ะเบิ่งประมาณโตบ่ทันมาดอก
อืมอย่าบอกไปตะยานแท้บัดนี้อันขอทวนเลขเมียฝรั่งมันถือตั้งแต่ความฝันเพิ่นมาเพิ่นแม่นบ่
โตบ่ทันมา แม่น
เพิ่นฝันว่าจั่งใดค่ะคลิปนั้น
เพิ่นฝันว่าได้ทองได้ทองมาฝันว่าได้ทองว่าซั้นหลายปานใดล่ะเว้ยหกร้อยยี่สิบสี่กองว่าซั้นเพิ่นว่า
ทอง โอ
เพิ่นก็เลยว่าซื้อ
้ แต่ว่าหันบ่ได้เอาเขาในบ้านแม่นบ่
เรามัก บ่บ่ได้เอาเข้าในบ้าน
เอฟ ซี ถามทะเบียนบ้านอยู่มื้อนั้น
เพิ่นมักเพิ่นมักเพิ่นมักหั้นนะเพิ่นมักหลายตัวนี้เพิ่นก็เลยเอาเลยนำเลยแหม
อื มเพิ่นตัดเลนสองตัว
แม่น
ค่ะ คือเพิ่นมักความฝันเพิ่นแต่ว่าสูตรก็ว่างมาคือเก่ามันเข้าบนเนาะ
แม่น บางจุดมาคือเก่า
อีหยังว่าสี่หกเจ็ดบ่มันมา
โอ้เราได้หลายนะเราเราได้หลายอยู่ได้หลาย
บนบ่ เท่าไรหลายเดี๋ยวอัน เดี๋ยวหางวดก่อนให้เจ้นุชถือกัน เจ้นุชบ่ถือซ้ำ
ว่า
บ่ซื้อบ่ซื้อแต่ความฝันบ่
แต่ความฝันเจ้าของหลาย
โอ้ยเนาะแต่เก่าฝันคิวได้เจ้าเนาะ
นี่เบิกทรัพย์อยู่ตรงนี้
ใช่ล่ะ
อืม
มันเข้าหลายอาจารย์อยู่ในงวดนี้ก็ได้
ครับผมเข้าหลายอาจารย์อยู่ครับ
เดี๋ยวหาของอันเจ้นุชก่อนนี่เด้ตั้งแต่ตองวดเอาคลิปนั่นน่ะเป็นคลิปตองวดเลย
ข้างล่างด้วยแม่ อืมแล้วก็เลขเลขคำนวณก็เข้า
เอาเอายกยกอันเลขความฝันก่อนก็ได้ค่ะอันนี้ตั้งแต่ตองวดเนาะ
อืม นี่ในความฝัน
เอฟ ซี เบิ่งหลายเด้มื้อน่ะเนาะ
แม่น
หลายคักหกสองสี่เพิ่นก็ว่าให้ตัดเลนเอาเนาะ
แม่น
เจ้นุชก็ฝันดีพร้อมได้ได้ยังก็ได้เหยียบขี้เบิดขึ้นบ่
ได้เหยียบขี้เมื่อคืน <laughs> เหยียบขี้
<laughs> โอ้ยขี้มันก็เป็นก้องเฮาน่าสินึกท่องเนาะ
เลขโอ โอ้
นึกความฝันเพิ่นเนาะท่องเนาะเป็นกองเป็นกองเลขมันต้องเข้าเลขอันเพิ่นฝัน
เนาะ อืมแม่น
โอ้ยขี้ก็เป็นกอ้งท่องก็เป็นกองเฮาน่าสิคิดใส่เนาะเจ้นุช
โอ ว่ายังขี้ได้โชคอยู่เนาะว่าโอ้
แล้วก็อีหยังนี่เลขสูตร
สูตรคำนวณเพิ่น
สามตัวบนเจ็ดหกสี่โอ้ยบ่หันเว้าผิดเจ็ดหกสี่ตรงๆเลยกันตัดเลนหางมัน
แม่น
เพิ่นก็เลยอันฟาดนี่ล่ะ
นี่ล่ะเลขเพิ่นก็คักแล้วนี่
เพิ่น อืมเพิ่นก็สิได้ทุนหลายครั้งเนาะถือหลายงวดละ
โอ้
เลขเล่าก็ได้ฝันนี่นะ เป็นไผก็ต้องเน้นได้ท่องตั้งหกร้อยยี่สิบสี่ของฝันคักแท้เนาะฝันแข็ง แต่ว่ามื้อนี้ อันนี้คืองวดที่แล้วที่มันถือกเนาะ
แม่น
ที่มันถือกนี่เก็บไว้เป็นหลักฐาน เพิ่นต่องวดให้บ่ค่ะ
มาแล้ว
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 ฝันบ่
เพิ่นบอกว่าฝันเลยอันนี้เพิ่นเฮ็ดมาเลยเพิ่นนั่นน่ะของเพิ่นเลย
เป็นเลขมักส่วนตัวบ่
มักส่วนตัวเพิ่น
หางเดียว
หางเดียว
เอ้าแสดงว่าเลขตัวนี้เป็นเลขจังไดเพิ่นจังมั่นใจคักแท้
โอ้ยก็สิจั่งใดแหล้วเราก็มาจวดมาเลยแหล้ว
จวดมาต่องวดเลยดีใจหลาย
ต้องหวดดีใจหลาย เอาไปเลยว่า
เพิ่นโทรสั่งเจ้นุชเหมาลอตเตอรี่ไปหาเลยแม่นบ่
สั่งไว้เลยเอาตัวนี้ละเอานะ
โอ้ พี่น้องเอ้ยบาทนี้ล่ะต่องวดหางเดียวนะคะ แต่ว่า
เนี่ย
ห้าหกค่ะต่องวด ห้าเก้านี่มาแต่ไสเจ้นุช
มันก็มานำกันนั่นละแต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นกลับเอา
กลับหัวลงบ่ โอ้หก
แล้วแต่
หกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกัน
แม่น
คันบ่กลับเพิ่นก็สิกลับบ่เป็นเนาะผู้ละคนเพิ่นก็สิบ่กลับจังซี่นะเพิ่นได้กลับให้เนาะ
อืมเพิ่นได้กลับให้เลยหาง
หางเดียวเลยบ่เจ้นุช
หางเดียวโคโลเลย
บ่ได้ตัดยากบ่หันได้ว่าสามตัว
บ่ บ่ได้ตัดยาก
ได้มาสดๆเลยบางใดนี่ส่งมาส่งมา
ได้มา <laughs>
<laughs> เว้าง่ายๆเลยเจ้นุชบ่ทันได้ตั้งโตเลยพี่น้องน้ำก็บ่ทันได้อาบ
ไปบ่เป็นเลย
ไปบ่เป็นเลยตั้งโตเลยตอนนี้เจ้นุชกำลังวิ่นเลขอยู่ วิ่นซื้อซื้อที่ศูนย์บ่เจ้นุชบ่หัน
สี่ศูนย์
วิ่นอยู่
วิ่นเข้าอีกแล้ว
วันนี้เจ้นุชฝันไม่แม่นเลยครับเจ้นุช
เออแต่ว่า
เจ้นุชฝันไม่แม่น
แต่ว่า
น่าเสียหกใส่เนาะเจ้นุช
ฮะแต่
เออ
นี่
ว่าบอกเพิ่นเพิ่นก็ให้อีหลีเด้อ
เออ
เออ
อืม
เพิ่นมาอยู่นี่อีหลี
โอ
อืมเพิ่น้มาซูนคิงเจ้าตลอด
เออ เพิ่นมาบอกเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
หึ
ได้กินขนมอีกแล้วว่าล่ะ
ยาว่า
เออเพิ่นว่าได้กินขนมอีกแล้วว่า
เพิ่นโอ
โอ้ได้กินขนมอีก้แล้ว
เออ
มื้อนี้ก็มาตีเด็กใส่เจ้นุชทวน
แม่น
โอ้
ทวน
เจ้นุชต้องขอนะครับ
ขอเหล้า
อืม
เออขอครับผม
ขอเหล้า
อืม
ก็บอกว่าขอเหล้า
เอ้ามื้อนั้นเจ้นุชไปเห็นเลขอยู่ตาลเจ็ดหนึ่งสี่เนาะ
อืม อืม
มันเป็นเลขเจ็ดเนาะมื้อนั้นเนาะคันเป็นเลขหกนี่โอ้ยเลขหญ้าหญ้าเนาะมันเป็นที่ว่าขอหญ้ากินลามเนาะ
อืม
ครับ
บาทนี้เนาะแฟนฝรั่งต่องวดบ่รอไผพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปต่องวดนะคะบ่มีการรอไผเลยปล่อยก่อน
ปล่อยก่อนเลย
ค่ะ ให้ดึงลอตเตอรี่ไปก่อนบ่เจ้นุชแล้วมั่นใจคักบ่
แม่นแล้วมั่นใจ
จักเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้แล้วสั่งเจ้นุชซื้อเลย
สร้างไว้เลย
ก่อนก่อนยานมันเหมือดเนาะ
แม่นแล้วยานมันหมดก่อน
จังใดก็มาตัวนี้มาแท้ละงวดนี้คิดว่า
แม่น แล้วยานมันหมดก่อนแล้วก็เลยสั่งไว้
อืม ห้าหกตัวเดียวหันหัวลงน้ำเป็นหาเก้าเนาะ
ตัวเดียวหางเดียว เออตัวเดียวก็โล
มักน้ำอยู่ค่ะเลขตัวนี้ก็มักน้ำอยู่ค่ะในคลิปนี้ก็ต่องวดกับแฟนฝรั่งเนาะค่ะเอาขอบคุณเจ้นุชได้หลายเมื่อนี้เฮาได้ต่องวดกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็สิรอเพิ่นอีกจักหน่อย
จ้า จักหน่อย
สามตัวบนสองตัวล่างนะคะให้เพิ่นคำนวณดีๆก่อนเลขบนเขานะ
ก็สิมาอีกเดี๋ยวก็มาอีก
เดี๋ยวก็มาอีกเนาะแต่เพิ่นก็สิตัดหน่อยลงอยู่
<laughs> ตัดหน่อยลงก็เก่า
แม่นบ่สามตัวสิเอาลงหน่อยกว่าเก่า
แม่น
ค่ะงวดที่แล้วเกียบว่าตัดออกแล้วเนาะอันเจ็ดหกสี่อืมเข้า
เขาเสยเนาะเลขแล้วเนาะ เขาเสยไหม
แต่เพิ่นสิตัดหน่อยลงเพิ่นว่าบ่เห็นเจ้นุชเว้าสู่ฟังเพราะว่ามันสิได้ตัดเลนเพราะเด็กบนเพิ่นสั่งตัดเลนเอา
แม่น แม่น
แต่ว่ามันหลายก็ตัดบ่ไหวเพิ่นสิตัดลงให้หน่อยลงงวดนี้
มันจะตัดให้หน่อยลงที่สุด
ค่ะเอาขอบคุณเจ้นุชหลายๆค่ะให้ต่องวดเลยค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า